สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ช่อง Diamond เอ็น เค ทุกๆคนเลยนะครับผม สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะเพื่อนๆก็คลิปที่แล้วผมได้แนะนำวิธีการเพาะลูกพริกไปแล้วนะครับวันนี้ก็เข้าสู่วันที่เก้าแล้วผมจะพาเพื่อนๆเราจะมาชม ลูกพริกที่เราเพาะไว้นะเพื่อนๆว่า จะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดบ้างนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆเราจะมาชมแปลงพริกกันที่เราเพาะไว้นะ เห็นไหมครับทุกๆคนอ่านี่ครับลูกพริกที่เราเพาะไปได้ประมาณเก้าวันแล้วนะครับเป็นไปตามกำหนดนะจากคลิปที่แล้วผมบอกไว้ว่า สิบถึงสิบสอง วันนะ วันนี้ก็เริ่มเข้าสู่วันที่เก้าวันที่สิบ ลักษณะของลูกพริกก็จะประมาณนี้นะครับโตนี่เต็มเลย เมื่อเข้าสู่ระยะสิบวันนะครับเราก็ต้องทำการเปิด แปลงลูกพริกนะเพื่อให้ลูกพริกเนี่ยได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่นะ อ่าแปลงนะครับค่อยๆค่อยๆดึงฟางออกจากลูกพริกนะครับถ้าเราดึงแรงมากเกินไปเนี่ยจะทำให้ ลูกพริกของเรานั้นเกิดความเสียหายได้นะครับต้องค่อยๆระมัดระวังนะครับเพื่อนๆไม่ต้องรีบร้อนครับ ข้อควรระวังนะเพื่อนๆในแปลงพริกเนี่ย เราต้องหาอะไรมากันรอบๆบริเวณ แปลงพริกของเรานะครับเพื่อไม่ให้ สุนัขหรือแมวนะเพื่อนๆเข้ามาเหยียบในบริเวณแปลงลูกพริกของเราถ้าเกิด สุนัขหรือแมวหรือสัตว์อื่นเนี่ยเข้ามาเหยียบลูกพริกเนี่ยพริกอาจตายได้นะครับแล้วก็เกิดผลกระทบได้ อาจจะ ไม่แข็งแรงนะ เวลาที่เราเอาไปลงหลุมปลูกจริงเนี่ย ก็จะเกิด โรคได้ง่ายหรือว่าอ่อนแอได้นะเพื่อนๆอาจจะทำให้พริกไม่โต อะไรประมาณนั้นนะครับ นี่เราก็มาค่อยๆเปิดดู ดูนะครับโหนี่ ขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ ถ้าเพื่อนๆทำตามวิธีผมในคลิปแรกนะรับรองได้ครับ ลูกพริกเนี่ยขึ้นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ บางคนถ้าปลูก บางคนเนี่ยถ้าไถดินพรวนดินไม่ดีนะครับไม่ไม่ ไม่ตากดินให้ดีเนี่ยพริกอาจจะไม่ขึ้นได้นะเพื่อนๆเพราะว่า จะมีเชื้อราเชื้อแบคทีเรียอยู่ในดินเยอะนะครับเราต้องทำการตาก ดินให้แห้งแล้วก็ค่อยทำการหว่านเมล็ดลงไปเห็นไหมครับ ก็จะเกิดลูกพริกแบบนี้ นี่ครับเต็มแปลงเลยครับนี่ นี่ก็หลายร้อยต้นครับ เนี่ย นี่ผมหว่านแค่หน่อยเดียวเองนะเนี่ย เพราะว่าที่ดินเนี่ยผมไม่มีที่ปลูกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าผมก็ อาศัยที่ของคนอื่นอยู่นะครับในปัจจุบันตอนนี้ ก็ไม่มีที่ปลูกถ้าผมมีที่ปลูกเนี่ยไร่สองไร่เนี่ยผมเพาะมากกว่านี้นะครับ เรียกว่าปลูกขายเลยดีกว่า เอาแบบว่าเอาให้รวยเลยครับพูดง่ายๆนี่ อันนี้ผมก็ปลูกแค่ ก็ประมาณสัก ร้อยสองร้อยต้นนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ประมาณนี้ ค่อยๆดึงขึ้นมาทีละหน่อยละหน่อยนะ เพื่อให้พริกเนี่ยของเราเนี่ยรับแสงแดดอย่างเต็มที่นะเพื่อ พริกจะได้แข็งแรง ต้านโรคได้ดีนะ เนี่ย วิธีที่ผมบอกไปข้างต้นทีแรกก็ถือว่าเป็นวิธีที่ ดีมากๆครับใครเพื่อนๆใครสนใจเพาะพริกทำพริกขายเนี่ย แล้วตอนนี้ยุคนี้พริกราคาแพงมากครับ ถ้าเพื่อนๆปลูกขายเนี่ยรับรองได้ครับ รวยแน่นอน โลนึงก็เดี๋ยวนี้พริกสดก็อย่างต่ำๆก็ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยครับ สมัยนี้ เมื่อก่อนผมปลูกนะ โลละแค่สิบบาทเองครับสิบบาทสิบสองบาทเนี่ยโอ้โหสมัยนั้นเนี่ยถือว่า น้อยมากๆแต่เทียบกับสมัยนี้นะครับห้าสิบอย่างต่ำนะห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเนี่ยโหรับรองได้ครับ ถ้าเพื่อนๆปลูกสักไร่สองไร่เนี่ยรวยแน่นอน เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิป ผ่านไป เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเพื่อนๆนะว่าผ่านไปสัก สิบถึง ยี่สิบวันดีกว่าลักษณะพริกจะโตไปขนาดไหนนะครับแล้วเราก็จะมาทำการลงแปลงจริงนะเพื่อนๆก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ